สวัสดีค่ะ ชื่อพัสวรรณบุญยรัตน์ชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะ จบปริญญาตรีจากวิทยาศาสตร์การแพทย์วิทยาลัยนานาชาติมหิดลค่ะ ตอนนี้ก็สอบติดคณะทันตแพทย์ไบลิงกัวของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วก็คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามค่ะ Um, when I was young, I really into like science and medicine because my cousin was also um, physician. He is the E R physician. The reason why I sh- chose my first degree in biomedical science because I always fascinated in science, but because I'm not um, naturally academic talented when I was in high school, so I need a strong science foundation. That is the reason why I chose to study biomedical science before decided to study dentist school. วันนี้สนุกค่ะ เพราะว่าได้รับความรู้เยอะมาก พี่เขา train ทั้งบุคลิก train วิธีการสัมภาษณ์ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ mindset ค่ะ
แล้วก็มันจะมีแบบสายตาที่มันลอกแลกอะมองต่ำเหมือนแบบ no confidence หรือว่าแบบจริงๆกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาสัมภาษณ์อะ
อยากจะให้น้องๆลองมา train ดูนะคะ ดูว่าตัวเองชอบไหม ตัวเองเข้ากับคณะนี้ไหม แล้วก็ train ดูว่าสถานการณ์จริงๆ ที่เราจะไปเจอในห้องสอบ หรือสถานการณ์ที่เราจะไปเจอในกับคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้เตรียมตัวถูก แล้วก็ที่นี่สามารถ train ให้น้องๆได้ค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ